สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมนะครับแมนซิตี้วันนี้เปิดบ้านชนะเบิร์นลี่ ห้าหนึ่ง นะครับ โดยเป็นฟอร์มที่เขาบอกว่าครึ่งแรกอาจจะมึนๆหน่อยนะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยรัวยับเลยนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้างก็มาดูเลยดีกว่า เริ่มที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะครับ ฝั่งแมนซิตี้มาระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ประตูดอนนารุม่า คนหลัง สี่ คน กวาดิโอ คู่ดีอาร์ส แบ็กซ้าย โอไลดี้ ขวานูเนส กลางมีนิโก้นะครับ แล้วก็โฟเดนไลเดอร์นะครับ ปีกซ้ายโดกู ขวาซวินโย หน้าเป้าฮาลันนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยก็มาในชุดที่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ จะขาดก็โรดรีที่สภาพร่างกายน่าจะไม่ฟิตวันนี้เพราะไม่มีชื่อเลยนะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยก็จะอาร์ตนูรี่อะไรเงี้ยที่เจ็บยาวอยู่แล้วนะครับ ทาง ขวาก็เลือกทางซาวินโยก่อนแบร์นาโดนะครับ เนื่องจากว่าคิดว่าน่าจะต้องการเกมที่รวดเร็วนะครับ แบร์นาโดก็อายุค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเจอเบอร์ลี่ด้วย ต้องการแบบ ความ วุดปาร์ตอะไรเงี้ยนะครับ ซาวินโยก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่า ผมคิดว่างั้นเลยเลือกลงก่อนแบร์นาโดในวันนี้นะครับ ส่วนทางเบอร์ลี่ก็มาระบบ ห้าสี่หนึ่ง นะครับ ประตูดูบับก้า ข้างหลัง ห้า คน เอ็กดาว เอสตีฟ ลอเรน แบ็กซ้าย ฮาร์ตแมน ขวาวอลเกอร์ กลางมีหลุยคู่คันเลน ปีกซ้าย แอนโทนี ขวาชาวหน้า หน้าเป้า ฟอสเตอร์ นะครับ จัดทีมคล้ายๆวันเจอลิเวอร์พูลเลยนะครับ วันนี้เปลี่ยนตรงกลางเนี่ย เอาโอโกชุกูไปนั่งนะครับ แล้วก็เอาฟลอเรนติโนหลุยลงแทนนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิม แล้วก็แท็กติกแบบเดิมเลยนะครับ เล่นรับ แล้วก็รอสวนกลับนะครับ ภาพรวมเสร็จตัวจริงก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็มารูปเกมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่ครึ่งแรกก่อนเลย เปิดมาก็ถือว่าเป็นเกมที่แมนซิตี้เนี่ย ก็ตามสูตรพวกเขาครองบอลได้นะครับ แล้วก็ดูจะเปิดได้สวยด้วยนะครับ ใช้เวลาไม่นาน สิบสอง นาทีเนี่ยนำได้แล้วนะครับ จากจังหวะโดกูนะครับ ก็หาช่องส่องจนได้ยิงนะครับ ดูบับก้าปัดนะครับ บอลไปเข้าทางเอสตีฟ สกัดเข้าประตูตัวเองไปนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าโฟเดนเป็นคนทำประตู เพราะเป็นคนดีใจนะครับ แต่ก็ว่า เป็นเอสตีฟนะครับที่ยิงได้ในจังหวะนี้ไปนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ซิตี้นำไปก่อนนะครับ แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไร เพราะว่า เบอร์ลี่ในช่วงแรกเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นเกมรับได้ดีอยู่นะครับ มีเพียงแค่เซฟเดียวของดูบับก้าเท่านั้นหลังจากนั้นนะครับ จากโดกูอีกนี่แหละครับที่ได้ยิงนาที ยี่สิบสี่ นะครับ เกมหลังนั้นเล่นๆไปนะครับกลายว่าเกมมันดูจะตื้อชอบกลนะครับ แล้วก็แปลกๆ เพราะว่าเบอร์ลี่ก็เริ่มได้สวนเหมือนกันนะครับ แล้วกลายเป็นว่าก่อนจบครึ่งเนี่ยเบอร์ลี่มาได้ประตูตีเสมอแบบดื้อๆเลยนะครับ น่าจะเป็นโอกาสครั้งแรกที่เขาขึ้นมาเลย แล้วก็ได้จบแบบจริงๆจังๆนะครับ นาที สามสิบแปด จากฮาร์ตแมนนะครับที่เติมมานะครับ ทางฝั่งซ้ายคือพื้นที่ตรงเนี้ย มีคนคือนูเนสน่ะหลุดเลยก็ว่าได้นะครับ คือเบอร์ลี่ก็ เคาะบอลมาอยู่ดีจากตรงกลางเนี่ยออกมาซ้ายนูเนสหลุดนะครับ คือ ไปปล่อยฮาร์ตแมนเปิดง่ายไปหน่อยนะครับ จังหวะนี้ก็เปิดเข้ามาปุ๊บ แอนโทนีนะครับ เป็นคนที่ช่วงนี้ฟอร์มร้อนนะครับของเบอร์ลี่ก็ได้จังหวะยิงตรงนี้บอลฉลับดูเบนดีอาร์สเข้าประตูไปนะครับ ดอนนารุม่าก็เปลี่ยนทางตรงนี้ก็เซฟยากหน่อยนะครับ เลยกลายเป็นว่า ตีเสมอเฉยเลยนะครับ หนึ่งหนึ่ง ของเบอร์ลี่ในเกมนี้นะครับ แล้วก็เป็นว่าจนจบครึ่งเลย แมนซิตี้ก็เหมือนกับงงเหมือนกันว่าโดนตีเสมอได้ไงนะครับ ก็ไล่มายังไม่ได้ เป็นว่าจบเสมอ หนึ่งหนึ่ง เฉยนะครับ จากการที่เหมือนตอนแรกเปิดมาจะดีแล้วนะครับสำหรับซิตี้ โดยภาพรวมครึ่งแรกเนี่ยผมก็คิดว่าตอนแรกเหมือนจะดีนะครับ แต่ก็ เล่นๆไปเนี่ยดูจะตันๆเหมือนกันนะครับทางปีกเนี่ยคือเหมือนกับว่าจะขึ้นทางโดกูคนเดียวซะส่วนใหญ่นะครับส่วน ตัวอื่นๆเนี่ยคือยังจะแบบได้แค่แบบประคองนะครับเลี้ยงเลี้ยงไปจ่อแล้วก็ส่งแปะกลับไปมาตามสไตล์แบบแมนซิตี้ที่ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนนำแล้วด้วยอะไรอันเนี้ยนะครับก็คองเคาะไปเคาะมายาวๆนะครับ โดยโฟเดนเนี่ยก็ยังตันๆอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะครึ่งแรกก็ประมาณนี้ส่วนครึ่งเวลาหลังลงมานะครับถือว่าไปพ่อไปแก้เกมกันมานะครับน่าจะไปวากไปอะไรมาแหละครับดูค่อนข้างที่จะ มาดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็ ถือว่าใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับในการมา ทำยิงยิงแซงอีกครั้งหนึ่งเป็น สองหนึ่ง นะครับแต่จังหวะ กวาดิโอวางยาวมาในแนวข้างหลังนะครับตรงเนี้ยแล้วก็ ฮาแลนด์อยู่ที่เสาสองโขกชงกลับมานะครับแล้วก็เป็นมาเตอุสนูเนสที่ตรงเนี้ยถือว่าเติมขึ้นมาจากแบ็คขวาเข้ามาในกรอบเลยนะครับได้ยิงต้องบอกว่าเป็นจังหวะอาจจะแบบคุกคิกคุกคิกหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่มีพื้นที่ให้เลือกยิงมากแต่นูเนสทำได้ดีลูกนี้นะครับก็ยิงเข้าไปได้เป็น สองหนึ่ง นะครับทำให้ซิตี้เนี่ยลูกนี้ถือว่าสำคัญเลยนะครับค่อนข้างคลายความกดดันไปได้เยอะ นะครับลูกนี้ต้องให้เครดิต แบบน่าจะทุกคนเลยนะครับในลูกที่ยิงเนี่ยคือกวาดิโอวางมาก็มาได้ดีนะครับฮาแลนด์หลังจากที่อ่ะไม่มีพื้นที่อะไรเท่าไหร่ก็เนี่ยเป็นคนชงลูกนี้ก็ถือว่ามาชงให้ดีนะครับแล้วนูเนสขึ้นมายิงลูกนี้ ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับลูกนี้ผมให้เครดิตทุกคนเลยนะครับโดยลูกนี้ก็ผมมองว่าแก้ตัวในลูกแรกที่เสียได้ดีด้วยนะครับหลังที่ ไปปล่อยฮาร์ตแมนเปิดง่ายเกินไปนะครับก็มาแก้ตัวได้นะครับ ซึ่งพอโดนลูกนี้ไปแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยก็ เริ่มจะกลับคืนสภาพนะครับตามสไตล์น้องใหม่นะครับที่ต้องบอกว่าเวลาเสียประตูแล้วเนี่ยจะโลกจะลนนะครับแล้วก็มักจะเกิดสกอร์ไหลได้นะครับแล้วก็เข้าอีลอบวันเจอสเปอร์เลยนะครับที่ อย่างวันสเปอร์เนี่ยที่เบอร์ลี่ไปเจอวันนั้นเปิดฤดูกาลเนี่ยก็เล่นได้ดีลักษณะแบบนี้นะครับช่วงเวลาหนึ่งประมาณชั่วโมงนึงได้แต่พอเสียปุ๊บเนี่ยมาเป็นชุดเลยนะครับเนี่ยพอลูก เสียลูกสองนาทีหกสิบเอ็ดนะครับอีกสี่นาทีถัดมานาทีหกสิบห้าเนี่ย สกอร์ไหลเป็น สามหนึ่ง เลยนะครับจากจังหวะที่อ่าเป๊ปก็เปลี่ยนตัวสำรองลงมาเพิ่มด้วยนะครับออสการ์บ๊อบลงมาเนี่ยก็ มาเข้าจังหวะพอดีนะครับแทนซาบินโย โฟเดนเริ่มจังหวะเกมลุกนะครับจ่ายออกขวาออทางนูเนสนะครับนูเนสเปิดเข้าในแล้วก็ออสการ์บ๊อบที่เพิ่งลงมาสักพักหนึ่งเนี่ย ยิงนะครับบอลไปฉลับเอสตีฟเปลี่ยนทางอีกทีนะครับก็เข้าประตูไปเป็นลูก สามหนึ่ง นะครับเครดิตตรงนี้เหมือนจะว่าจะเป็นเอสตีฟอีกลูกหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นลูกที่สองให้กับเจ้าตัวแล้วก็เป็นสถิติที่คงจะไม่น่าอยากได้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นการทำเข้าประตูตัวเองสองลูกในเกมเดียวนะครับโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับเอสตีฟนะครับ ก็นั่นแหละครับเกมหลังนั้นก็ถือว่าคลายความกดดันไปได้เพราะว่ามันห่างที่สองช่วงสกอร์แล้วนะครับแต่ซิตี้ก็ดูจะอยากได้ประตูอยู่เรื่อยๆแหละครับคือโอกาสมาเรื่อยๆเลยมีไรเดอร์ โดกูแล้วก็ฮาแลนด์ได้ยิง มาในทุกๆ สามสี่ นาทีเลยนะครับดูบับก้าก็งานชุกมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าซิตี้ไม่ได้เนี่ยก็คงจะประคองมาแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่า ชายหนุ่มผู้ที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆในชั่วโมงนี้นะครับชาวนอร์เวย์นะครับจะเป็นใครที่ไหนไม่ได้เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับอย่างที่ในสามลูกเนี่ยคือยังไม่มีเครดิตเจ้าตัวเป็นคนใส่สกอร์เลยนะครับคือตอนแรกผมก็คิดว่าคงจะไม่ยิงแล้วล่ะในวันนี้นะครับเพราะว่า เหมือนว่ามันไม่ใช่เกมของแบบที่สไตล์เขาแล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่แบบเบอร์ลี่เนี่ยไม่ค่อยเปิดให้เล่นเยอะเลยนะครับแต่กลายเป็นว่า ทางฮาแลนด์ก็มาเอาจนได้นะครับจากในช่วงนาทีเก้าสิบช่วงท้ายหมดเลยนะครับลูกแรกเก้าสิบเป๊ะเลยนะจากโดกูนะครับขึ้นทางฝั่งซ้ายเปิดเข้าในแล้วก็ฮาแลนด์ยิงนะครับลูกนี้ก็ มาจนได้นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ สี่หนึ่ง แล้วก็มาในช่วงทดเวลาอีกลูกหนึ่งนาทีเก้าสิบบวกสามนะครับลูกนี้กองหลังเบอร์ลี่ก็ เหมือนกับสไตล์ตอนเสียลูกสามเลยนะครับคือพอเสียแบบลูกนึงแล้วชอบลวนอะไรเงี้ยนะครับคือเนี่ย ถ้าเราสังเกตคือลูกสองลูกสามเสียติดติดกันลูกสี่ลูกห้าเสียติดติดกันเนี่ยคือมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะครับ ลูกสุดท้ายเนี่ยคือจากจังหวะที่ เอ็กดาวกับเอสตีฟไปชนกันเองนะครับกองหลังแล้วก็นั่นแหละครับบอลไปถึงฮาแลนด์ที่เก็บตกแล้วก็ไปสังหารอย่างนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ห้าหนึ่ง นะครับปิดเกมลูกนี้ไปแล้วก็จบเกมแมนซิตี้ก็ครึ่งแรกอาจจะแบบมึนๆนิดๆอย่างที่บอกไปแต่ครึ่งหลังเนี่ยมารัวเลยนะครับก็ชนะไปแบบถือว่าสกอร์สวยงามเลย ห้าหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ในวันนี้นะครับผมก็คิดว่า เป็นเกมที่ถ้าสมมติเราเทียบกับปีที่แมนซิตี้เป็นแชมป์มาติดๆกันสี่ปีอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถามว่าจากสกอร์ที่ออกมาในวันนี้คือมันก็เป็นมาตรฐานสกอร์เดิมแหละครับแต่ถ้าลงในรายละเอียดเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะ ยังไม่ถึงกับไร้เทียมทานอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า คือในวันนี้เป็นจังหวะเกมจริงๆนะครับจังหวะฟุตบอลในช่วงที่อ่าซิตี้ได้เนี่ย ก็ถามว่า มันคือมาตรฐานซิตี้ไหมก็ใช่แต่ยังไม่ถึงกับขั้นดีสุดที่พวกเขาเคยเป็นนะครับแต่วันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับกับการที่ยิงมาได้ขนาดนี้ผมว่าเป็นจุดที่น่าพึงพอใจแล้วนะครับสำหรับที่พวกเขาก็เป็นทีมที่ก็ถ่ายเลือดมาเรื่อยๆนะครับจากฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงฤดูกาลนี้ก็อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็การชนะวันนี้ก็เป็นจุดที่เรื่องความมั่นใจได้ดีนะครับผมว่า ก็หลังจากที่ไปแพ้ไบรตันแพ้สเปอร์มาเนี่ยก็กลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นจุดโมเมนตัมเดิมที่พวกเขารักษาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการอ่ะกลับมาชนะแมนยูนะครับชนะนาโปลีแล้วก็เนี่ยมาชนะเบอร์ลี่ถือว่าเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีของแมนซิตี้ที่อย่างน้อยเนี่ยมันยังคงอยู่นะครับไม่แพ้แบบติดๆกันหกเกมอะไรเงี้ยเหมือนปีที่แล้วนะครับตรงนั้นถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างแปลกเลยสำหรับปีที่แล้วของซิตี้นะครับตอนนี้ก็ ดูโอเคขึ้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ดีเลยนะครับอ่าถ้ามาลงในรายละเอียดในวันนี้พูดในผู้เล่นของซิตี้แล้วกันก่อนนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยผมก็มองว่านูเนสเนี่ยครึ่งแรกอาจจะมึนๆนะครับครึ่งหลังแก้ตัวได้ดีนะครับความจริงน่าจะได้เป็นเครดิตสองแอสซิสต์ด้วยนะครับเอาขอครับได้เครดิตหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับแต่เสียดายไม่ได้แอสซิสต์เพราะว่ามันเป็น own goal นะครับ ก็ โอเคในวันนี้นะครับกับการที่ปกตินะนูเนสเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับในการลงมาแล้วก็แจกตรงนี้ทำโอเคอยู่ ส่วนโดกูนะครับผมว่าก็ ทรงเดิมอยู่นะครับก็คือเลี้ยงมีทั้งจังหวะที่เหมือนจะตัดสินใจดีแล้วก็ตัดสินใจไม่ดีปนๆกันไปนะครับแต่ด้วยคุณภาพเบอร์ลี่เนี่ยที่บอกต้องบอกว่าค่อนข้างแย่นะครับผมก็คิดว่าประมาณเนี้ยถ้าแบบโดกูเนี่ยผมว่าผ่านอยู่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเล่นได้โอเคแล้วก็ออกจะไปทางโดดเด่นด้วยซ้ำไปจากโดกูนะครับความจริงก็น่าจะได้เครดิตเป็นสองแอสซิสต์เหมือนกันนะครับแต่ได้แอสซิสต์เดียวเพราะว่าอีกหนึ่งเครดิตเนี่ยเป็น own goal นะครับ ก็ประมาณนี้ในจุดที่น่าสนใจของ ผู้เล่นนูเนสกับโดกูแล้วก็ ฮาแลนด์นะครับถือว่าจุดที่สามที่น่าสนใจของซิตี้ก็ จะเป็นคนที่ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มแรงจริงนะครับคือในเจ็ดนัดทุกรายการเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ กับซิตี้เท่านั้นนะครับคือยิงไปเก้าลูกกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับเรียกได้ว่า โหดจริงชั่วโมงนี้นะครับสำหรับฮาแลนด์เนี่ยก็ยิงไม่พักเลยนะครับ แล้วก็จุดอื่นๆก็คิดว่าเกมรับวันนี้ก็ไม่ได้เจออะไรมากมายนะครับกวาดิโอดีอาร์ตโอไลลี่อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนไรเดอร์โฟเดนวันนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ โฟเดนวันนี้ก็ความจริงน่าจะมีสักลูกเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ความจริงถ้าบอกว่าเป็นส่วนร่วมลูกแรกอะพอได้นะนะครับแต่นอกนั้นผมก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็บ๊อบลงมาทำดีนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละซิตี้วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนทางเบอร์ลี่ก็ ถือว่าเป็นจุดที่พวกเขาต้องปรับต่อไปนะครับในเรื่องของความเล่นให้เนียบได้ตลอดเก้าสิบนาทีนะครับ คือเกม น้องใหม่เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคือสกอตต์ปาร์เกอร์เป็นทีมเกมรับก็จริงนะครับแต่ก็นั่นแหละครับถ้าไม่ครบเก้าสิบนาทีมันก็เท่านั้นนะครับอย่างวันนี้คือ เล่นหลังห้าคนแต่ก็ คือมันดูแน่นนะครับแต่เรื่องของความผิดพลาดเฉพาะตัวเนี่ยต้องไปลดตรงจุดนี้นะครับคือ พลาดตรงนี้ความผิดพลาดเฉพาะตัวก็ค่อนข้างเยอะในวันนี้นะครับประมาณ สองสาม ลูกเลยก็ว่าได้ที่ผมว่ามองว่าวันนี้ มันไม่ควรจะเสียนะครับตรงนี้เป็นจุดที่กลับไปแก้โดยด่วนเลยนะครับส่วนเกมรุกเนี่ย ปีนี้ผมก็มองว่า ดูโอเคอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยคือมีไจดอนแอนโทนีเนี่ยที่ดูสวนกลับใช้ได้นะครับกับฟอสเตอร์เนี่ยเล่นกันสองคนอ่ะอย่างน้อยมันไม่ค่อยโดดเดี่ยวในการสวนนะครับตรงนี้เป็นจุดที่พอได้อยู่นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องไปปรับกันเรื่องความผิดพลาดเฉพาะตัวต้องลดให้น้อยลงกว่านี้นะครับผมว่าวิธีการเล่นเกมรับเนี่ยคือ เขาก็มีความมีกลิ่นอายให้เห็นอยู่นะครับว่าที่เสียประตูมาถ้าจะไม่ผิดสิบห้าลูกนะครับในการที่เขาเลื่อนชั้นชนะขึ้นมาได้เนี่ยน้อยที่สุดในแชมเปี้ยนชิพปีที่แล้วเนี่ยมันก็ผมพอเข้าใจได้เลยว่าเขาเล่นแน่นประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับพอมันเป็นระดับที่เข้มข้นแล้วขึ้นแบบ พรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยมันจะเล่นให้ได้แบบเดิมเนี่ยมันก็คงไม่ง่ายนะครับตรงจุดนี้เขาต้องไปปรับกันต่อไปนะครับก็ต้องดูด้วยว่าปาร์เกอร์เนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็คือมีโอกาสมาสองครั้งแล้วกับฟูลแลมแล้วก็บอร์นมัธนะครับแต่ก็ยังไม่เคยแบบทำแล้วดู work สักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูปีนี้ว่า จะทำได้ดีไหมกับเบอร์ลี่นะครับซึ่งมันถึงจุดนี้ผมก็มองว่ายังดูจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันยาวๆว่าจะอยู่ได้ไหมนะครับ อ่ะภาพรวมคู่นี้ก็คิดว่า จบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ ถือว่าหากใครฟังมาถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พอมีความเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับคลิปนี้ก็เวลาหมดนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ